คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากจะใช้กฎของการไม่ติดต่อ แล้วคิดว่าเฮ้ย ฉันจะทำกฎของการไม่ติดต่อเนี่ยให้สำเร็จ ออมจะบอกว่าการใช้กฎของการไม่ติดต่อนะคะ ก็คือให้เราใช้กฎเนี้ยด้วยความสบายใจ อย่าไปทำเพื่อเป็นการแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือว่าทำเพื่อแบบอุ๊ยเขาจะต้องกลับมานะคะ ให้เราเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ กฎของการไม่ติดต่อเริ่มสามารถทำได้ในช่วงที่มีการเลิกลากันใหม่ๆ หรือว่าในช่วงแบบ ครึ่งปีแรกนะคะ จะเป็นอะไรที่ยังโอเคที่ยังสามารถทำได้ดีนะคะ แล้ว ถ้าเกิดเกินกว่านั้นนะออมจะบอกเลยว่า ใช้ชีวิตไปข้างหน้าเถอะ ก้าวไปข้างหน้าไปหาอะไรดีๆที่เขารออยู่ข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวเรามาคุยเกี่ยวกับการใช้กฎของการไม่ติดต่อนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เมื่อมีการถอยห่างความสัมพันธ์หรือว่าเดินเลย โดนบอกเลิกความสัมพันธ์ไปนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือการงดฟูมฟายกับทุกสิ่งอย่างในชีวิต การงดฟูมฟายออกโซเชียล การงดแบบไปส่องไปดูเขาทุกสิ่งอย่าง การงดการโทรหา การงดการติดต่อเขาทุกช่องทาง การงดการแบบไปทักไปถามเพื่อนเขา เขาเป็นยังไงทำอะไรที่ไหน หรือว่างดไปส่องดูว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า เขาถึงได้ทิ้งเราไป หยุดทุกสิ่งอย่าง พวกนี้เลยนะคะ แล้วสิ่งที่ทำก็คือการนิ่งเฉย การอยู่เฉยๆ คุณอาจจะแบบเสียใจอยู่ เศร้าเสียใจทุกโศกต่างๆนานา แต่สิ่งที่คุณทำคือทำอยู่ในมุมของตัวคุณนะคะ ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่มันจะผ่านไปได้คือในช่วงสัปดาห์แรก คุณจะมีความรู้สึกร้อนรนว่าฉันอยากที่จะโทรหาเขา ต้องอดใจไว้ ต้องอดทนไว้นะคะ ถ้าอยากให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าเขาจะเลิกโดยที่เขามีใครก็ตาม สิ่งที่คุณต้องทำคือการกลับมาโฟกัสตัวเอง อย่างแรกเลยนะคะ คุณมาดูก่อนว่าตัวคุณเนี่ยตอนเนี้ย มันสภาพเป็นยังไง มันโซแซดมากขนาดไหน ชีวิตแบบมันทิ้งอะไรไปบ้าง กลับมาดูแลตัวเองก่อน กลับมาดูแลร่างกาย กลับมาดูแลจิตใจ กลับมาดูแล mindset ตัวเองนะคะ รักตัวเองก่อน เศร้าเสียใจไปออกกำลังกาย อยากจะร้องไห้ไปวิ่ง รู้สึกทุกข์มาก ให้เปลี่ยนเรื่อง ให้ร้องเพลง เพลงอะไรก็ได้ อย่าเป็นเพลงเศร้าเลยนะ ตอนนั้นเนี่ย เพลงเศร้ามันคงแบบไปทับอารมณ์ ทับถมอารมณ์เรานะ ตอนนั้น ให้เป็นเพลงที่มันเป็นเพลงมีความสุข หรือคิดอะไรไม่ออกร้องเพลงสากลเลยค่ะทุกคน เปิดเพลงสากลก็ได้ เปิดเพลงบรรเลงก็ได้ เพลงอะไรที่มันรู้สึกว่า เป็นจังหวะแบบสนุกๆนะคะทำแบบนี้งดการติดต่ออยากดูเขาดูได้แต่ต้องสัญญากับตัวเองว่าถ้าฉันดู ฉันจะไม่พิมพ์อะไรตอบโต้ ฉันจะไม่เสียใจเพราะฉันเลือกแล้วว่าฉันอยากจะไปดูว่าเขาทำอะไรอยู่นะคะกับอีกอย่างหนึ่งนะคะดูแลตัวเองคุณมาดูซิว่าหน้าตาริ้วรอยผิวพรรณของเรามันเป็นยังไง กลับมาดูแลตัวเองไปเข้าคอร์สเลยไปคลินิกเลยฉีดเติมกลบทุกสิ่งอย่างนะคะ ไปดูว่าตอนนี้แฟชั่น เขาเป็นแบบไหนแล้วเราก็ลองปรับเปลี่ยนตัวเองตามสไตล์ตามแฟชั่นนั้นๆนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะสิ่งที่คุณจะออกสื่อไปคือความสุขในชีวิตนะคะความสนุกสนานในชีวิตกลับไปหาคนที่คุณเคยทิ้งเพื่อนครอบครัว นะคะคนรอบข้าง กลับไปหาเขาแต่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าแหมพอไม่มีใครแล้วก็กลับมาหาฉันแค่รู้สึกว่านัดคุยกัน hang out กันแล้วการพูดคุยเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปคุยเรื่องที่คุณแบบ คุณเศร้าอยู่นะคุณก็ไปคุยเรื่องอื่นคุณต้องเปลี่ยน topic ในการคุยเพื่อที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เพื่อที่คุณจะได้ดึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่มันมีความสุขกลับมานะคะออมจะบอกว่ากฎของการไม่ติดต่อที่มันจะได้ผลจริงๆอ่ะ60-90 วันเลยนะคะทุกคน แล้วหลังจากที่คุณทำไปแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วฉันไม่มีเขาดีกว่าฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตฉันได้ทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองฉันได้หาความสุขให้กับตัวเองแล้วสิ่งที่คุณทำมันต้องเป็นในรูปแบบนี้นะคะอย่าคิดว่าคนคนนี้คือที่สุดในชีวิตจริงๆแล้วมันอาจจะมีคนอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่ใช่สำหรับคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความรักเลยนะคะใครที่มีปัญหาใครที่รู้สึกว่าแบบ so sad นะคะสามารถพิมพ์ inbox หรือว่าพิมพ์อีเมลเข้ามาได้นะคะก็จะทยอยตอบทุกๆคำถามนะคะทำเป็นคลิปนั่นแหละเผื่อคนอื่นๆเขาได้มาดูกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย